ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มากันที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้กันเลยครับผมไม่เคยคิดที่จะคาดฝันจริงๆครับเมื่อประเด็นนี้เกิดขึ้นจริงๆเลยครับเมื่อทางด้านบุตรแห่งสายฟ้าครับกลับมาคืนถิ่นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งเลยครับโดยที่ทางด้านรองแชมป์เจลีกอย่างทางด้านธีราทรบุญมาทันครับทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ได้แถลงข่าวปล่อยทางด้านเบ็กซ้ายคนสำคัญกลับไปค้าแข้งที่ไทยกับอดีตต้นสังกัดที่เคยสร้างชื่อมาอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแหละครับโดยที่หน้าทั้งนี้ครับทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับรองแชมป์เจลีกปีล่าสุดแถลงปล่อยทางด้านธีราทรบุญมาทันเบ็กซ้ายคนสำคัญย้ายกลับไปค้าแข้งในศึกรีโวไทยลีกอีกครั้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเลกที่2เลยครับอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย 31 ปีครับมีส่วนสำคัญช่วยมารินอสจบรองแชมป์เจลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมสิทธิ์ไปลุยศึกทางด้านเอเชียแชมเปี้ยนลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่มก่อนถูกปราสาทสายฟ้าครับซื้อขาดจากการที่เหลือสัญญาเพียงแค่1ปีให้กลับไปอยู่กับทีมอีกครั้งเลยครับและสำหรับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับย้ายมาค้าแข่งกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ก่อนมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์เจลีกมาครองได้ทันทีในปีนั้นครับในฐานะนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์และอยู่กับทีมอีก 2 ฤดูกาลเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านธีราทรบุญมาทันครับคืออยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้วในช่วงฤดูกาล 2010 ถึง 2016 ในลีกแรกครับโดยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเมื่อคว้าแชมป์กับทีมไปถึง 20 รายการด้วยกันเลยครับสำหรับทางด้านบุตรแห่งสายฟ้าธีราทรบุญมาทันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดจงอางพยองครับได้ประกาศต่อสัญญากับทางด้านโจชัว กอมแมนกองหลังชาวฟิลิปปินส์ออกไปเป็นเชียร์เลยครับหลังทำผลงานได้อย่างน่ายอดเยี่ยมเลยฮะโดยที่นาดขอนแก่นยูไนเต็ดครับทีมน้องใหม่ของศึกไทยลีกจัดการต่อสัญญากับทางด้านโจชัว กอมแมนกองหลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์ออกไปเป็นเชียร์เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านโจชัว กรอมแมนครับถือเป็นตัวหลักของขอนแก่นหลังในเลกแรกที่ผ่านมาได้โอกาสลงสนามลงเล่นฤดูกาลนี้ในลีกครบทุกนัดครับก่อนจะบรรลุข้อตกลงขยายสัญญาร่วมกันทำให้เจ้าตัวได้ค้าแข้งในถิ่นจงอางพยองอย่างน้อยไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล 2023 เลยทีเดียวเลยครับโดยที่หน้าทั้งนี้ครับทางด้านบิ๊กต้อมวัฒนาช่างเหล่าครับประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดก็ได้ออกมายอมรับครับว่าทางด้านกรอมแมนเข้ามาร่วมทีมเราเป็นฤดูกาลแรกโดยสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและทำผลงานช่วยทีมได้เป็นอย่างดีและบอร์ดบริหารปรึกษากันแล้วครับว่าอยากให้ทางด้านกรอมแมนอยู่เป็นแกนหลักช่วยพัฒนาทีมในระยะยาวครับจึงได้ทำการต่อสัญญาออกไปอีก2ปีครึ่งและทั้งนี้ครับต้องขอขอบใจด้วยครับที่กรอมแมนจะอยู่ช่วยทีมต่อพัฒนาไปด้วยกันเพราะทีมงานของเราได้ทราบมาว่ามีหลายทีมให้ความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับไม่ได้ official จากทางสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีครับแต่ก็มีข่าวออกมาได้ครับว่าทางด้านสิงห์ทวีชัยได้แยกทางกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและเตรียมหาสโมสรใหม่ทันทีเลยครับโดยที่ทางด้านสิงห์ทวีชัย หทัยรัตนกุลครับตัดสินใจแยกทางกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมในที2เป็นเชียร์เลยครับและเตรียมหาสโมสรใหม่เพื่อค้าแข้งต่อไปเลยฮะโดยที่ทั้งนี้ครับทางด้านสิงห์ทวีชัยครับเพิ่งย้ายจากชลบุรี FC เข้ามาเฝ้าเสาให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในช่วงก่อนหน้านี้ครับได้โอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมไปทั้งหมด 9 นัดล่าสุดครับทางด้านซุปเปอร์ตีครับได้ตัดสินใจแยกทางกับค้างคาวหมาการเป็นเชียร์เลยครับและเตรียมหาสโมสรใหม่เฝ้าเสาต่อไปในวัย 39 ปีเลยครับและสำหรับทางด้านสิงห์ทวีชัยครับมีประสบการณ์มากมายไล่ตั้งแต่ทางด้านพนักงานยาสูบโอสถสภาซุปเปอร์บันดุงชลบุรี FC และทางด้านสุพรรณบุรี FC ครับก่อนที่สโมสรล่าสุดที่เพิ่งแยกทางกันไปก็เป็นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแหละครับสำหรับทางด้านซุปเปอร์ตีสิงห์ทวีชัยหทัยรัตนกุลเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่เคียสมุทรสมุทรปราการซิตี้อีกครั้งครับขยับเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับสำหรับทางด้านเคียสมุทรสมุทรปราการซิตี้เพื่อเตรียมสู้ศึกในลีกที่ 2 ของดิโวทลีก 2021 เลยฮะโดยหลังจากก่อนหน้านี้ครับได้แข้งใหม่เข้ามาร่วมทีมและ3รายได้แก่ทางด้านซามูเอลโลซายืมมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเควินอินเกโซยืมมาจากบีจีปทุมยูไนเต็ดและทางด้านเศรษฐวุฒิวงศายยืมมาจากชลบุรี FC ล่าสุดก็ได้เผยโฉมแข้งใหม่รายที่ 4 เป็นทีเรียบร้อยครับโดยที่นัดผู้เล่นใหม่ครับและล่าสุดก็คือทางด้านโอเล่ชาตรีรัตนวงศ์ดาวยิงวัย 28 ปีจากทางด้านค้างคาวไฟสุโขทัย FC ทีมดังในไทยลีก 2 ครับโดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 59 ลงช่วยทีมในถิ่นสมุทรปราการสเตเดียมเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับกองหน้ารายนี้ครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดในฤดูกาล 2015 ก่อนจะชูฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 4 ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพาทีมไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกและคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในซีซั่น 2017 โดยผลงาน 23 ประตูครับก่อนจะย้ายไปเล่นในกับศรีสะเกษ FC ชัยนาทรถบิวและสุโขทัย FC เป็นทีมล่าสุดเลยฮะโดยอย่างนี้ครับในศึกลีกรองฤดูกาล 2021 ในลีกที่ผ่านมาครับทางด้านโอเล่ได้ลงสนามให้กับสุโขทัย FC แค่ 4 นัดเท่านั้นครับจากทั้งหมด 17 แมตช์ซึ่งทัพค้างคาวไฟจบครึ่งซีซั่นลีกแรกด้วยเป็นอันดับที่ 2 มีแต้มห่างจากตราด FC แชมป์ลีกแรกแค่ 8 คะแนนเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปครับถือว่ายังไม่ official เพราะยังไม่ประกาศจากทางสโมสรครับเมื่อทางด้านนครราชสีมามาได้ FC ครับปิดดีลคว้ามือกาฟิลิปปินส์จากราชบุรีมิตรผล FC เข้ามาร่วมทีมเลยครับโดยหลังจากทางด้านธนชัยหนูราชครับนายทวันจอมหนึบของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้ FC เข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าครับข้างขวาเป็นเชียบเลยครับโดยนายแพทย์ทางด้านชนินที่โรงพยาบาลธนบุรีครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาครับก่อนจะได้รับอนุญาตให้กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายก่อนจะกลับมาลงสนามได้ครั้ง ซึ่งจะต้องใช้เวลาระยะเวลาประมาณ 4-6 เดือนด้วยกันแหละฮะโดยชื่อหนาล่าสุดครับแม้จะไม่ได้ลงตลอดเล็กๆครับแต่ทางด้านแบรนด์ชิมันก็กลายเป็นแข้งอาเซียนคนที่ 3 ของทางด้านนครราชสีมามาได้4โดยเจ้าตัวจะเป็นประตูคนที่ 3 หลังจากทีมของทางด้านนครราชสีมามาได้4ครับมีทางด้านพิสารดอกไม้แก้วและทางด้านเกียรติศักดิ์ชาดอนที่มาจากอุดรธานี4ซึ่งในทัพสวรรค์แคทครับมี 2 ดาวเตะฟิลิปปินส์อยู่ก่อนแล้วครับทั้งทางด้านเดนิสวิลานูเอวาและทางด้านดีแลนเดอะบลูเคอร์ที่เพิ่งย้ายมาจากคายาซิตี้แหละครับโดยชื่อนาดนายนาลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันวัย 27 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 194 เซนติเมตรอดีตเด็กปั้นของชาลเก้ 04 จะย้ายมาเล่นกับทางด้านโรเวอาเลนทีมในศึกของทางด้านลีกา4ของประเทศเยอรมันมาร่วมทัพทางด้านราชันมังกรผู้รู้ศึกไทยลีก 2021 ครับในโควต้าอาเซียนหลังจากติดทีมชาติของทางด้านฟิลิปปินส์ลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 ตามกฎของทางด้านไทยลีกก่อนย้ายมาเล่นในกับนครราชสีมามาได้4ในเลกที่ 2เลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับเมื่อการคืนที่ผ่านมากับประเด็นดราม่าของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันและทางด้านอดีตของทางด้านนักวิเคราะห์ของทีมชาติไทยครับล่าสุดครับทางด้านบิ๊กอ๊อดได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับโดยชี้หนัดอย่างไรก็ตามครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับชี้แจงประเด็นที่ทางด้านอดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคทีมชาติวิพากษ์วิจารณ์การเล่นของนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะและอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ที่กลายเป็นประเด็นดราม่าเริ่มจากทางด้านเปากาเนเช่อดีตหัวหน้าฝ่ายจัดการเทคนิคทีมชาติไทยโพสต์เฟซบุ๊กวิเคราะห์การเล่นของทีมชาติไทยในเกมซูซูกิคัพ 2020 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 นัดที่เอาชนะฟิลิปปินส์ไป 2-1 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยชื่อขนาดทั้งนั้นครับส่วนหนึ่งของเนื้อหาดังกล่าวครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์การเล่นของทางด้านธีราทรบุญมาทันเบ็กซ้ายคนสำคัญของทัพช้างศึกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ขาดคุณสมบัติการเล่นเป็นทีมนะครับจนทั้งนี้ครับจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนบอลทีมชาติไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาครับโดยชี้นาดล่าสุดทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวนะครับว่าทั้งนี้ครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจงประเด็นที่อดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคทีมชาติวิพากษ์วิจารณ์การเล่นของนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์และล่าสุดครับทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับได้เป็นประธานประชุมฝ่ายพัฒนาเทคนิคประจำเดือนธันวาคมและได้สอบถามไปยังกาเลสครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคหรือทางด้านบาเลเซียครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีถึงประเด็นดังกล่าวเลยฮะโดยชื่อนาดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเทคนิคครับชี้แจงว่าปัจจุบันคนดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาคมและไม่ได้มีและได้ส่งตัวกลับไปยังต้นสังกัดบริษัทเอ็กโคโนกับทางด้านเป็นชีแล้วครับซึ่งล่าสุดทางด้านเอ็กโคโนก็ไม่ได้มีการติดต่อสัญญากับบุคคลดังกล่าวเช่นกันส่วนในประเด็นในโลกโซเชียลมีเดียครับถือเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในพื้นที่ส่วนตัวซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านสมาคมเนื่องจากสมาคมไม่มีนโยบายให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องและบุคคลภายนอกเข้าไปแทรกแซงการทำงานของหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยทุกชุดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ